นี่ก็ได้ครับ Metaball ผมว่าบางคนอาจจะลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นลูกเล่นไม่รู้โปรแกรมอื่นมีไหมพี่ มีป่ะ
มี
มีใช่ไหมแบบเนี้ย
เกือบทุกโปรแกรม
เหรอ โอเค ลอง add Metaball แบบอะไรก็ได้เข้ามาครับ ball ball อ่า แล้วก็อาจจะ duplicate มันมา แล้วลองเอาเลือกมาใกล้ๆกัน
โอ้
ว้า
เอ๊มันมันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน
แรงดึงดูดมันจะเป็นเหมือนหยดน้ำมันมีมวลสารบางอย่าง
โลกหมุนรอบตัวเรา มันมีอิทธิพลางกูล อิทธิพล จะเล่นมุกทำไม
ลองลองลองเล่นดูให้ ว้าว ประมาณนี้ ไม่น่าจะมีใครติดปัญหานะครับ Metaball
เอ้ยมันมันมันเหมือนมันจะเชื่อมเสร็จแล้วก็ make ให้กลายเป็น object polygon เดียวกันหมดได้
แปลงใช่ไหมยังไง
แปลงได้
อ่าแปลง Control J ได้ไหม
ได้ได้
ได้เหรอ
ได้ ลองกด Z ดูดิว่าได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้นะ ลองแปลงลองแปลง อ่าแปลงแปลงเป็น mesh ก็ได้
แปลงทีเดียวอ่ะลองกด Z ดูอ่านี่อ๋อแปลงเลย
เออ อ่า
โอเค ไม่ต้องจอย
สำเร็จ
พอแปลงเสร็จแล้วมันมันก็จะเชื่อมไม่ได้นะ
มันจะกลายเป็นเชื่อม
อ่าเลือกทั้งหมดแล้วกด
เชื่อมไม่เป็นอันเดียวกันหมดเลยครับ
Alternate C แล้วก็ Mesh from อะไรทั้งหลายแหละ
แต่หมายถึงว่าเราลองไปชนอันอื่นมันก็จะไม่อยู่แบบนี้แล้ว
ไม่แล้วมัน interface ไปแล้วครับ
มันสมบัติแล้วด้วย
แปลงได้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีขึ้นโมเดลอีกแบบนึงเนาะ
ใช่
แต่ไม่รู้จะดีหรอ
ไม่เคยเคยเห็นเคยเห็นคนขึ้นแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
เคยเห็นอยู่เคยเห็นส่วนใหญ่แบบ เพื่อแบบจะมา sculpt อะ
เอามาสครับ
แต่ sculpt มันมีโหมดแบบนี้อยู่แล้ว
โอเค Metaball ผ่านไปนะครับ ก็มาเรื่องอะไรต่ออ่ะ text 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 ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยากมากนะครับ ลอง add วัตถุเทคเข้ามา ก็เข้า edit mode แล้วก็พิมพ์คำที่ต้องการนะครับ
แต่วิธีแก้ภาษาไทยก็คือให้ไปทำใน Illus แล้วก็ import มาเป็น vertex เอ้ยเออเป็นเวกเตอร์เข้ามาในใน Blender
รู้สึกอันนี้มันเอ่อ
แต่แต่ถ้าเกิดใครใช้ Linux ก็ใช้ Inkscape ก็ได้ มีวิธีแก้
พิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย เราไปดูตรง Object Data นะครับ ที่เป็นรูปตัว F นะครับ ก็มีอะไรให้ปรับเล่น เช่น Resolution นะครับ อ่าก็จะคล้ายๆกับของ Curve ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ Render ก็คือหลักการเดียวกันครับ คือถ้าเป็นศูนย์ก็คือเอา Render ด้วยค่าเดียวกับค่า Preview นะครับ แต่ถ้าเป็นค่าอื่นก็จะ render ตามตามนั้นครับ ตามที่เราตั้ง
ก็ที่มันเหมือนใบเสร็จ
นะจะมี extrude extrude ก็ทำให้มันมีความหนาอย่างนี้นะครับ
นี่
อ่า extrude
ดูเป็นฟอนต์งานวัดมาก
แล้วก็มีอะไรอีกลองเล่นนะครับ offset
มีขอบมนใช่ป่ะ
offset อ่า offset นะครับ
เพิ่มเพิ่มความหนา
แล้วก็ เพิ่มเยอะแล้วเว้ย มี depth อ่า มี depth resolution นะครับลองปรับเล่น
Resolution ของ depth ไง เฮ้ย อย่าอย่าเลื่อนเลย
ปึ๊บ
มันจะไปเพิ่มใน segment
resolution ก็จะเพิ่มตรงตรงนี้นะครับ
เออ
อ่าต้องดูในนี้นะต้องดูใน wireframe mode นะครับ แล้วก็ฟอนต์นะครับ ก็เปลี่ยนฟอนต์ได้ก็ไปเลือกไฟล์ฟอนต์มา เราลองทำกันดู ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน ก็
หาฟอนต์มันหายากกว่า
ลบเทคก่อน
ต้อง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 
ผมจะมีวัตถุ
ต้องเตรียมไว้
อ่ะบางคนอาจจะเห็นว่า F ไอ้ empty ว่างเปล่ามันคืออะไรนะครับ มันเอ้ยมันมีประโยชน์อะไร ก็หลักๆไอ้วัตถุพวกนี้นะครับ อ่าเราพอเราเลือก empty เอานี่กลับมาก่อน
เป็นภาษาไทยหรือเปล่า
อ่า
ไม่ตอนนี้เป็นภาษาไทย
ถ้าเรา add empty ปึ๊บ อ่า อะไรก็ได้สักอันหนึ่งนะครับ สมมติผม arrow อะไรก็แล้วแต่ คือคือวัตถุ empty แต่ละอันที่มันแต่ละประเภทนี้คือมันมันจุดประสงค์คือมีไว้ทำอย่างเดียวกันครับ แค่ว่าอยากให้มันแสดงแบบเดียว
แล้วมันคีย์ได้อะทำไม
อ่าสมมุติเราเลือกเมื่อกี้ผมเลือก arrow นะครับ เราอยากเปลี่ยนก็ได้ เราไปตรง object data ของมันนะครับ ก็จะมีเลือกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้
Empty เหมือนดัมมี่
อ๋อ พวก dummy เหมือนใน สาม ดี Max
ประโยชน์ของมันก็แล้วแต่จะเอาไปประยุกต์ใช้ครับ
ประโยชน์ของมัน
อย่างเช่น เราอาจจะไปทำเป็น parent ของอะไรบางอย่าง เพราะว่าวัตถุ empty นี่คือเวลาเรา render ออกมาเนี่ยมันมันมองไม่เห็นนะครับ ก็คือมันไม่เห็นในตอนเรา render นะครับ
เราจะเราจะคุยด้วยได้
อาจจะแบบเป็น parent ของอะไรบางอย่าง เช่น
ของกล้องไงเวลาเวลา tracking
ระบบสุริยะ ระบบสุริยะเราอาจจะไม่มีดวงอาทิตย์
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
ของกล้องไงเวลาแบบพวก target ไงที่มันต้องมานั่งไอเนี้ยจะเป็นตัวช่วยให้กล้อง
อ่า อะไรก็ว่าไป
หมุนได้อะไรเงี้ย ใช่ไหม
เอ็ม
กล้องแทงได้
โอเค Entity ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาโอเค ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร มันก็จะอะไร
งานงานงานเกมใช้ได้
โอเคก็มีอะไรอีก เดี๋ยวจะเก็บตกดีกว่าเนาะเก็บตกเมื่อวานเรื่องของ Mesh พอดีผมไปเจอคิด อะไรได้เพิ่มเติมอ่ะสมมุติ เรา มีวัตถุ ตามนี้อ่ะผม add วัตถุเข้ามาเยอะๆเลย อ่ะมีลิง มี มี cube มี มี sphere เอาผมเอามาผสมกันเละเทะเลยอ่ะ
เป็นเรื่องอะไร
ทำแล้วเนี่ย
ไม่รู้
มี cylinder อีกอันอ่ะแถม
ไม่เคยทำงานแบบนี้ Blender
เข้าไปอ่ะตอนนี้มันมันแบบซ้อนกันมั่วเลยแล้ว
คือตอนนี้มันก็ สอนสายอ่ะ
ผมก็เลือกวัตถุทุกชิ้นเลย แล้วจอยมันเข้าด้วยกันอ่า ทีนี้เมื่อวานสอนเรื่องการ separate ไปแล้ว by root part อะไรเงี้ยครับ ก็คือแยกออกมากลับเป็นคนละ object เหมือนเดิม แต่คราวนี้สมมติว่าเกิดวัตถุมันซับซ้อนเราอยากจะแบบ
อืม
เนี่ยเลือกเลือกจุดทุกจุดที่เป็นหัวลิงนะครับ อ่าเราก็นั่งวิธีการนะครับเราก็นั่งนั่งคลิกไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
อ่า
ไม่ใช่
โอเคก็
ใช่ใช่เหรอวะ
วิธีการนะครับ ให้เราเอาเมาส์ชี้ที่ ส่วนไหนก็ได้ครับ ให้มันโดนโดนส่วนที่เราอยากจะเลือกทั้งทั้งก้อนนะครับ เสร็จแล้วกด L
อ๋อ
อ่า
อ่า
เราก็จะไม่ต้องนั่งไล่กดไปนะ ถ้าเกิดแบบมันมีอะไรซ้อนๆอยู่เยอะ
เฮ้ย ตาตาไม่มาด้วย ตาไม่มาด้วย
อ่า เพราะว่า
ตาไม่สบาย ใช่
ไอไอวัตถุหัวลิงนี่จริงๆมัน
เล่นตลอด
มันมันไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่เกาะเดียวกันทั้งหมดเออมันแยกไว้แต่ว่ามัน
บอกก่อนจะได้ช่วยทา
อย่าโง่ๆไง
มาจอยกัน เราอาจจะต้องเลือกตาเลือกอะไรไป
เดี๋ยวช่วยทาไม่ทัน
อะไรอย่างนี้ชี้แล้วกด L
ต้องเป็นดีโหมด
ใช่
เออ
เอาแล้วถ้าแบบอุ๊ย
อืมได้อยู่นะ
กดผิดอาจจะแบบเอาหัวออกอย่างเงี้ยมันไม่เอาแล้วอะเราทำไงครับ ก็กด shift แล้วเราก็นั่งไล่ไปฮะ
สบายอะ
อ่า ไม่ใช่ครับ ก็คือเรากด shift แล้วเราเอาเมาส์ชี้นะครับ แล้วกด L ด้วยปึ๊บ ก็จะไม่เลือกใช่ไหม กด L เป็นเลือก กดอุ๊ย Shift L
ชิป L ไม่เลือก
Shift L ไม่เลือก เก็บตกครับเก็บตก
ก็ได้
ผมจะลองสมมติว่า ผมมี
ถ้ามันอยู่บนชั้น
หัวลิงสองหัว
เลือกเลือกให้เจอ บิด
แล้ว
ถ้าเลือก
มีหัวริมสองหัว แล้วจะเชื่อมมันเข้าด้วยกัน กด join นะครับ Ctrl J แล้วสมมติผมตัดตรงนี้ออก ตัดนี้ออก นะ แล้วผมจะเลือกตรงนี้ ลืมหรือยังครับก็คือเวลาเราเลือกอะไรที่เป็น loop นะครับกด Alternate ค้างไว้แล้วคลิกขวามันก็จะเลือกให้ทั้ง loop เลยนะครับ Alternate
เลือกได้
คลิกขวา อ่าตอนนี้ผมเลือกอย่างนี้นะครับอ่า แล้วกด W แล้วเลือก Bridge Edge Loop นะครับก็ bridge เข้าด้วยกันนะครับ เชื่อมเข้าด้วยกัน
ตาม normal
เก็บตกครับเทคนิค อีกเรื่องเรื่องตรงตรงนี้นะครับ scene scene ไหมครับ ที่เป็นรูป วงกลมรูปตัวกระบอกแล้วก็อะไรสักอย่าง อ่ะ ครับแล้วตรงนี้ unit นะครับมันจะมี
แต่มันใช้ได้นะ
unit
คือ
มันจะมีให้เราเลือกหน่วยครับ
มาถึง
อ่าบางทีถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรที่แบบเช่นงานวิศวกรรมงานอะไรที่
กูว่าใช้ได้อยู่นะเว้ย
ต้อง
กูว่าใช้ได้อยู่
ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยวัดต่างๆครับเราก็มาเลือกได้ครับว่าจะเป็น
แต่มันต้องใกล้ใกล้ ใกล้มากใกล้เกิน
unit none ก็คือ none ก็คือเป็นหน่วยพื้นฐานของ Blender ครับ
ยังไง
ก็คือ เรียก unit อะก็ไม่รู้จะเรียกอะไร
ไม่
<laughs> คือหน่วยพื้นฐานของ Blender ครับ
เดี๋ยวอะไรกันแล้วใช่ไหม
Metric
ก็ delete face ก่อน
Metric ก็จะเป็น
เม็ดมันจะมันจะมี face แล้วมันผสมกับ
ระบบเมทริกครับพวกเมตรเซนติเมตรนะครับจะให้เห็นชัดเจนนะครับเราลอง
คลิก loop ทั้งคู่
ดูที่หน้าต่างทางด้านขวามืออ่าตรง
alternate อืม
แถบด้านด้านขวามือนะครับ
ลูก
มันใกล้มาก
ไปดูแถว location หรืออะไรก็ได้ครับนะครับมันจะ
ตาปลา
อยากรู้ว่าเป็นเกิน
เป็น M นะครับ M ก็คือเมตร ลองเปลี่ยน none มันก็จะไม่มีหน่วยก็คือเป็นเป็นพื้นฐานของ
จำเป็นมา
Blender นะครับเป็น Imperial Imperial ก็จะเป็น
แต่ผมชอบ
อย่างนี้ก็คือ
เอ้ย
อะไรอ่ะนิ้วป่ะครับนิ้วเนาะขีดขีด
ใช่ ใต้ท้องทะเลเป็นคนสกูบ้าเป็นบ้าง
หน่วยองศาหน่วยองศาก็
ไม่รู้อย่าง
สมมติมีอันนี้
สมมติถ้าเกิด
ต้องถ่ายรูปด้วยนะ
หน่วยองศาก็อยู่ที่ rotation นะครับ
มาชิดชิด
ใน view
ไม่เลื่อน
เออใน scene นะครับ หน่วยดีกรีก็องศาเรเดียน
ไม่ว่าทำอะไรเรากดชิปปุ๊บมันก็จะ
นี่คือหน่วยเรเดียน หน่วยดีกรี
แล้วก็
องศา อ่ากด Shift A ก็คือ เลือก plane นะครับ อ่ากด Shift A เลือก plane ก็คือเราจะ add plane ใหม่เข้ามานะครับ โอเค add plane แล้วนะครับ เสร็จแล้วเรากด S เพื่อ scale มัน ใหญ่ๆเลยนะครับ กด Tab ครับเข้า Edit Mode เข้า Edit Mode เสร็จแล้วนะครับกด W เลือก Subdivide แล้วก็ เพิ่ม number of cut นะครับ ไปเยอะๆ หรือใครจะ subdivide รัวๆก็ได้ครับ subdivide รัวๆ ตามสะดวก ก็ให้เรา เลือกที่จุดตรงกลางจุดอ่าสักจุดหนึ่งก็ได้ครับ จุดไหนก็ได้ครับจริงๆก็ นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ proportional editing ตรงนี้นะครับ เราเลือกเป็น connect เลือก connect นะครับ เสร็จแล้วกด G กด G เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายมันนะครับ กด Z ไปด้วยนะครับ เพื่อล็อกแกน Z แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ อาจจะหมุนลูกกลิ้งเพื่อ ปรับ ปรับ ขอบเขตพลังอำนาจของมัน อ่าโอเค เราได้ภูเขาแล้ว มีใครยังไม่ได้ไหมครับ แบบนี้ ถ้าได้แล้วก็ เราก็จะ Grease Pencil นะครับ มาวาด Grease Pencil ก็อยู่ทางซ้ายนะครับ อ่า ก็กด draw กด draw นะครับ เสร็จแล้วทางด้านขวานะครับ มันจะมีเมนูอ่ามีแท็บ Grease Pencil เราก็ default ตรงนี้นะครับ drawing setting นะครับ ตอนนี้มันเลือก cursor อยู่ ให้เราเลือก surface ครับ เลือก surface อ่าจะต้องกด draw อีกทีนึงมาวาดมันนะครับ แต่ผมจะใช้วิธีกด D ดีกว่า กด D ค้างไว้แล้วผมก็วาด วาด วาดเส้นไป ลองหมุนมุมมองดู เราก็จะเห็นว่ามันจะแบบพยายามเกาะไปกับ กับโมเดลที่เราวาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูเครื่องมือตรงนี้กันบ้างนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ มันจะมี measure นะครับ ruler slash protractor นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เราเอาไว้วัดขนาด เอาไว้วัดขนาดนะครับ คลิกปุ่มเนี่ยนะครับปึ๊บ สังเกตข้างล่างนะครับ มันจะมีมันจะมีบอกนะครับว่าคีย์อะไรเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ดูนะครับ มันจะมี control left mouse เอาไว้ add อะไร delete remove ลองดู control left mouse นะครับ add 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 delete อ่า delete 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 อ่า delete ก็คือกดปุ่ม delete นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ
มีช้อน
control drag คือ snap control drag control drag อ่า
วัดเข้าหรือ
snap เข้าได้ด้วย control drag
ผมไปวัดระยะ
มีอะไรอีก shift drag คือ thickness thickness thickness
องศา
อ๋อ นี่ไงเพิ่มไง อ๋อ องศาเหรอเฮ้ยมีองศาด้วย
อืม
ไม่รู้ shift drag นะครับ shift drag